รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี้นะครับ เย็นวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ สายตรวจชุด สองห้าหนึ่งหนึ่ง ครับลงพื้นที่มาตรวจเหมือนเดิมนะครับ ทำไรลุกเลย ลุกเลยลุกเลย เฮ้ยดูดมาเหรอ หยุดเลย หยุดหยุด
หมดเลย
มึงดูดมาเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องเลย
หมดแล้ว มันไม่มี
อ่าเดี๋ยวให้ลุก
One.
อยู่เฉยอยู่เฉยกูตามมึงได้อยู่แล้วอยู่เฉย
Six two one five zero.
ฝ่ายครับฝ่ายครับฝ่ายวสองครับเจอคนดูดม้าครับไหนยาวมา
ไม่มี
เอายาออกมา มึงขี้ดิกูเห็นมึงดูดอยู่
เรียกกัน
ฮะ
เรียกแล้วครับ
เมื่อกี้มึงกำลังทำอะไรยายาอยู่ไหน
ไม่มี
มึงจะมอบป่ะมอบกูปล่อย
ผมไม่มี
ถ้ามึงมอบกูปล่อย
เรื่องมันไม่มี
ออกมา มึงเอายาออกมา
มันไม่มีครับ
เอาออกมากูกูให้มึงมอบ
ครับมันไม่มีแล้วครับ
ฮะ
มันไม่มีแล้ว ครับผม
มึงมอบมึงมอบ
ครับผม มอบครับ
ยาอยู่ไหน
ไม่มีนิดเดียวครับ
นิดเดียวแล้วไหนล่ะ
มันไม่มี หมดแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก นี่นะครับตามเจ้าที่ตำรวจครับ
ตัวไหน
เมื่อกี้มันดูดตรงเนี้ย ไปไหนเราก็วิ่งไปไหนแล้ววะ
ไม่รอด
ฮะ
ไม่รอด
เรร่อน นั่งผมถ่ายคลิปอยู่เลย
ใส่เสื้อสีอะไร
เออสีเหลือง ไปไหนแล้ววะ ไปอย่างเร็วเลยวะ เห็นกำลังนั่งก้มดูดพอดีเลยมี ไอ้หัวโล้นดำๆอ่ะ หัวโล้นดำๆอ่ะ ไอ้ห่า แม่ง เราก็เอ๊ะโกไปบ้านเราก็โผล่ไปดูแม่กำลังนั่งดูดเลย
นั่งเป่าเลย
เออนั่งเป่าเลย โอเคครับขอบคุณครับ อ่าผมเจอนะครับดูดม้านะครับดูดม้า วิ่งตามมา ไม่เจอนะครับ โอเคโดยรวมนะครับกวดขันสองรายครับ เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ